สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมสวนทุเรียนแปลงเล็กนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่ครึ่ง หนึ่งจุดห้า ไร่นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง พร้อมโอนนะครับ ที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ข้างหน้าติดลาดยางประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ แล้วก็ยาวไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร เป็นสวนผลไม้ที่มีผลไม้แทบทุกชนิดเลยนะครับ มีทุเรียนพันธุ์หมอนทอง พันธุ์กระดุม แล้วก็ มังคุดเงาะกล้วยนะครับ เต็มพื้นที่เลยนะครับ หนึ่งจุดห้า ไร่ มีบ่อบาดาลหนึ่งลูก มีบ่อน้ำสระน้ำท้ายแปลงหนึ่งลูกนะครับ ก็พร้อมเลยนะครับ มี ศาลากลางสวนหนึ่งศาลา มีห้องน้ำให้ด้วยนะครับ หรือว่าจะซื้อแล้วสร้างบ้านสวนก็สวยเลยนะครับ เนื้อที่ หนึ่งจุดห้า ไร่ โฉนดจะเริ่มที่จุดนี้นะครับ ตรงที่ผมชี้นี่นะครับ แล้วก็จะ กว้างติดถนนไปทางนี้ ยี่สิบ เมตรครับ ติดกับถนนลาดยางสายเส้นหลักของหมู่บ้านนะครับ สวนนี้จะอยู่ใจกลางหมู่บ้านเลยนะครับ มีเพื่อนบ้านรอบทิศทางเลย มีเพื่อนบ้านติดกับสวนเราทั้งซ้ายทั้งขวาด้านหน้า ประมาณ เกือบสิบหลังนะครับ ที่ใกล้กับสวนเราเลย เข้ามาก็จะเป็นต้นมังคุดนะครับ พร้อมให้ผลได้แล้ว มังคุดทุเรียน มีทุเรียนพันหมอนทอง สามสิบหก ต้นนะครับ แล้วก็ มี พันธุ์ กระดุม สองต้น แล้วก็จะมีมังคุด สี่ ต้น มีเงาะ สอง ต้น มีบ่อบาดาลนะครับ อันนี้เป็นบ่อบาดาลหนึ่ง ที่เจาะไว้แต่ไม่เคยใช้น้ำนะครับ เพราะว่าสระน้ำท้ายแปลงมีน้ำให้ใช้ตลอด อันนี้มังคุดกำลังออกดอกออกลูกเลยนะครับ วันที่ผมมาถ่ายทำ ผมมาถ่ายทำวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ มี ทุเรียนกำลังออกดอกออกลูก ผลไม้ทุกอย่างนะครับ กำลังออกดอกออกลูกเลย เงาะทุเรียนมังคุด มีอยู่เต็มพื้นที่แล้วครับ หนึ่งจุดห้า ไร่ ก็สวนก็เขียวขจีร่มรื่นเลยนะครับ อยู่ใจกลางหมู่บ้านเลย เหมาะกับการ ไว้พักผ่อนส่วนตัวหรือว่าเอาไว้ทำสวนเล็กๆนะครับ วัยเกษียณ ทุกอย่างวางระบบให้พร้อมหมดแล้วนะครับ ก็ พร้อมที่จะดูแลต่อได้เลยนะครับ ไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตครบเลยนะครับ ผ่านหน้าที่ครบทุกอย่าง อันนี้ก็จะเป็นศาลาอยู่กลางสวนเอาไว้นั่งพักผ่อน หนึ่งศาลาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำ ให้ด้วยหนึ่งห้องน้ำ ผลไม้ก็มีเต็มสวนเลยนะครับ อยู่ไม่ไกลแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ อยู่ที่ ตำบลกระแจะอำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ที่สร้างไว้ในสวน แล้วก็ ห่างจาก เนินนางพญา หาดคุ้งวิมานนะครับ ประมาณ สิบแปด กิโลนะครับ ห่างจากเซเว่นที่ใกล้ที่สุดก็ประมาณ หก กิโลครับ ห่างจากศูนย์ราชการอำเภอนายายอาม แล้วก็ ตลาดสด ของอำเภอนายายอามนะครับ ประมาณ เจ็ด กิโลครับ เดินเข้ามาทางด้านหลังสวนกลางสวนก็จะเป็นทุเรียนที่กำลังออกดอกนะครับ ทุเรียนมีทั้งหมด สามสิบ เกือบ สี่สิบ ต้นนะครับ รวมแล้วทั้งหมอนทองทั้ง พันกระดุมนะครับ ปีนี้ซื้อแล้วก็มี ทุเรียนให้ รับประทานให้แจกเพื่อนฝูงขายได้เลยนะครับ ข้างหลังก็จะมีกล้วยปลูกไว้ที่ริมสระน้ำนะครับ ริมสระน้ำน้ำตอนนี้อาจจะขุ่นนิดนึงเพราะว่า เจ้าของเขาปรับไอ้ด้านริมสระให้นะครับ ริมบ่อให้เอาดินมาปรับเสริมคันข้างบ่อให้นะ ดินมันเลยลงไปในสระนะครับ น้ำก็เลยดูขุ่น เดี๋ยว ปรับ ขอบบ่อเสร็จนะครับ ดินก็จะตกตะกอนกลับมาใสเหมือนเดิมนะครับ น้ำกลับมาใสเหมือนเดิม ก็ร่มรื่นนะครับ เขียวขจีมีผลไม้เต็มพื้นที่ มีทุเรียน มีเงาะ มีมังคุด การเดินทางจากถนนสุขุมวิทเข้ามาก็เพียง สอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แยกจากถนนสี่เลนสายสุขุมวิท เข้ามา สอง กิโลเมตรก็ถึงสวนเลย ร้านค้าที่ใกล้ที่สุดก็เป็นร้านค้าร้านสะดวกซื้อของในชุมชนนะครับ ประมาณ หกร้อย เมตรนะครับ ใกล้ๆเลย แล้วก็เพื่อนบ้านเราก็มีเยอะแยะเลยนะครับ เป็นคนพื้นถิ่นของจังหวัดจันทบุรี ทุเรียนก็กำลังออกดอกเยอะเลยนะครับ ปีนี้มีทุเรียนไว้ขายเยอะเลย พร้อมทุกอย่างนะครับ วางระบบน้ำระบบสปริงเกอร์ไว้ให้พร้อมหมดนะครับ ก็มาถ้าเกิดจะมาอยู่พักผ่อนก็สร้างบ้านสวนหรือว่า ทำเป็น ซื้อบ้านน็อกดาวน์มาตั้งนะครับ ได้เลยนะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่ไกลกลางชุมชน เข้าจากถนนสุขุมวิทมาเพียง สอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ห่างจากศูนย์ราชการก็ของอำเภอนายอามประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาอินเทอร์เน็ตผ่านหน้าที่ครบทุกอย่างนะครับ หนึ่งจุดห้า ไร่นะครับ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ สองล้านห้าแสนบาทพร้อมโอนให้นะครับ มาดูและชื่นชอบก็ ยินดีพาต่อรองกับพี่เจ้าของโดยตรงนะครับ ผลไม้ทุกอย่างพร้อมให้ผลเลยนะครับ ปีนี้ซื้อแล้วมีผลไม้ให้ทานทุกอย่างเลย ทุเรียน มังคุด เงาะ ทุเรียนก็จะมีอยู่ทั้งหมดรวมทุกสายพันธุ์ประมาณเกือบสี่สิบต้นนะครับ อันนี้บ่อบาดาลนะครับ ที่เจาะไว้ดูด้านหน้าสวนนะครับ แต่ไม่เคยใช้งานนะครับ เพราะว่า มี สระน้ำด้านหลังมีน้ำพอใช้ตลอดปีนะครับ สนใจก็ติดต่อขอข้อมูลเข้ามาได้นะครับ ยินดีพาเข้าชมนะครับ อันนี้รถเขากำลังบรรทุกดินมาเสริมคันบ่อให้นะครับ คันสระน้ำด้านหลัง ครับ ก็ สนใจยินดีพาเข้าชมนะครับ สวนผลไม้ติดถนนลาดยางมีทุกอย่างพร้อมเลย แปลงเล็กๆครับ ดูแลง่ายๆ ถ้าซื้อแล้วมีคนรับดูแลทำสวนให้ด้วยนะครับ เป็นพี่ชาวบ้านอยู่ใกล้ข้างเคียง เป็นชาวสวนอยู่ข้างเคียงนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดรูปแปลงดังรูปนะครับ กว้างติดถนน ยี่สิบ เมตร ด้านลึกประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จนะครับ พร้อมโอนเลย สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด หก แปด หก หก ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า ครับ เพื่อไม่พลาดบ้านและที่ดินสวนผลไม้ที่สวยนะครับรบกวนกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ มีสวนผลไม้ ที่ดินให้เราชมอย่างต่อเนื่องนะครับ สนใจให้ไปรีวิวทำการตลาดให้ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ยินดีไปรีวิวทำการตลาดให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ